อากูพระเครื่องสวัสดีครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ รุ่นเสาห้านะครับ รุ่นเสาห้าปลุกเสกพิธีเสาห้าเลยนะฮะ เป็นเนื้อทองแดง ห่วงเดิมสวยๆชัดนะครับ เหรียญจริงองค์จริงสวยมากเลยนะ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินแท้ อย่างดีนะฮะ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังรุ่นเสาห้า ปีสองห้าสามหก รุ่นนี้จะสร้างประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังครับผม อำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะฮะ เสื้อเกาะเมืองกุยครับ เลี่ยมกรอบเงินแท้ครับหนาๆสวยๆ เนื้อสวยผิวสวยเลยนะ หน้าชัด พิมพ์ชัดนะฮะรับประกันแท้นะฮะผิวตึงๆผิวลุ้งๆเลย เสาห้า หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังปีสองห้าสามหกรุ่นเสาห้า เนื้อทองแดงห่วงเดิมอยู่ครบนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบเงินแท้ เลี่ยมกรอบเงินยกซุ้มนะยกซุ้มหัวสิงแท้ ครับกรอบเงินหนาๆแกะลายสวยๆเนี่ยด้านหลัง เหรียญประสบการณ์นะครับหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง เหรียญนี้ให้เช่าบูชาอยู่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทจัดส่งให้ฟรี ครับท่านใด สนใจติดต่อสอบถาม inbox เข้ามาได้ครับผม ครับ ทางร้านยินดีบริการจัดส่งให้ฟรีรับประกันแท้ ตลอดชีพครับผม หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังเสื้อเกาะเมืองกุย สร้าง ห้าพัน เหรียญเนื้อทองแดงรุ่นเสาห้า ปีสองห้าสามหกครับผม สนใจติดต่อสอบถาม inbox เข้ามาได้ครับผมขอบคุณมากครับ